พี่น้องเอ้ยใจประสงค์สร้างศีลธรรมเฮียงหวบ พ่อปานได้หน่วยแก้วแง้งแล้วเปิดบ่เป็นเจ้าเอ้ย เจ้าผู้พักอีตูเตี้ยต้นตำใบดก กกบ่ขานฝังแน่นสั่งมาจี้จุมบาน หากบ่ท่านยังพื้นสั่งมาปีนปงใบเทนอ เจ้าผู้ซุปผักติ้วสิผ้าเฮ้าย้อนปลาแดก ขั้นเอาผัวแต่น้อยสิผ้าเจ้าให้นาดำ เจ้าผู้เครือผักสมบ่สมเครือผักใส คอยผู้ให้บ่สมเจ้าผู้ดีดอกเด้ เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขน่อยเด้อเมื่อนี้ก็ตามสัจจะวาจาเนาะตามต่อเลขปู่ดำ อาวัดป่าผู้ตะวัน บ้านกกเกียงตำบลผาบิง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาซึ่งงวดต่อๆมากับเขามาต่อๆกันแล้วทั้งหมดสองสามงวดแล้วพี่น้อง สามงวดต่อกันแล้วเด้อสลับปู่ดำเฮา อันนี้ขออนุญาตบาดค่ำเอารูปภาพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงแม้เพิ่นจะเป็นลูกชายแต่ว่าเพิ่นก็ อยู่ในข้องผ้าเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือเออเพิ่นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อ่า ทุกวันพระวันศีลบ่ได้ละวันพระบ่ได้ไล่พี่น้องพาลูกศิษย์ลูกหลานอาศรัทธาญาติโยมสวดมนต์ไหว้พระ ตื่นเช้ามากก็ไปบิณฑบาตสวดมนต์ไหว้พระทำกิจวัตรของสงฆ์ อ่าบ่ได้ขาดบ่ได้ละบ่ได้ไล่โดยตลอดถึงแม้ยังบ่เว้นเสียงานเหตุการณ์นำอ่าซึ่งปู่ดำเพิ่นก็ฝากมาอยู่เด้อว่าตอนนี้ทางวัดทางว่าเพิ่นก็กำลังขาด จตุปัจจัยนำเนาะพี่น้องเนาะในการสร้าง อ่าเพิ่นว่าขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างโบสถ์สร้างสิมไว้ บ่เสียหลายพี่น้อง เนาะเป็นต้นทุนเป็นบุญเป็นกุศล สินำห่วงอยู่ทรงพี่น้องขึ้นสวรรค์สันฟ้าวิมานท่องจะดิ่งดองผู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ อ่าปู่นาคเอาภาพบรรยากาศที่ปู่ดำส่งมาให้เนาะพี่น้องเด้อ อ่าปู่ดำส่งมาให้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังทำอยู่อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งคือกุฏิของปู่ดำพี่น้องกุฏิของปู่ดำ อ่าเพิ่นสิสร้าง เพิ่นสร้างไว้แล้วล่ะแต่ว่าจตุจัดไปยังบ่ทันพอพี่น้องจตุปัจจัย อ่ายังบ่ทันพอเด้อยังรอศรัทธาญาติโยมอยู่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ส่วนปูกระเบื้องส่วนหนึ่งนะพี่น้องเด้อส่วนศาลาของเพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้ของเพิ่นต่างหาก บ่องอ่าจำศีลภาวนาเพิ่นจะเทิงภูเขาบุละอยู่นำปู่ดำปู่ดำนี่ได้มาแต่ไสปู่ดำนี่ได้แก่เจ้าที่เจ้าฐานพี่น้องซื้อเพิ่นซื้อว่าปู่ดำ ก็พอดีพระลูกชายไปอยู่ก็ถือขิ้งกันเพิ่นก็เลยว่าต่อไปนี่กวยมึงซื้อว่าดำปู่ดำเอิ้นปู่ดำเพิ่นก็เลยเอิ้นปู่ดำปู่ดำมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะผู้เป็นเป็นผู้ซื้อเพิ่นได้เพิ่น อ่าเป็นพระเดินธุดงค์มาพี่น้องไปย้วนห้าปี สามารถสร้างวัดศาลาได้อันนี้ขันเลขขันน้ำมนต์เพิ่นพี่น้องเด้อ เลขขันน้ำมนต์เพิ่นเพิ่นได้พิจารณาแต่ว่าส่วนตัวเลขอีกแล้วขันบันตอนสุดท้ายพี่น้องตอนสุดท้ายปู่นาคสิเอาลงให้เห็นกันอ่าบ่มีกักพี่น้องงวดวันนึงในเข้าเต็มเต็มพี่น้องศูนย์ห้าเนาะเข้าเต็มเต็มส่งมาให้พอศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดงวดวันนึงนี่ก็ได้ส่งมาให้พอสามตัว พี่น้องไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคันว่าบ่เชื่อปู่นาคไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้ เมื่อนี้เพิ่นเอาขันน้ำมนต์มาให้เบิ่งซะก่อนว่าพิจารณาเบิ่ง อ่าซึ่งตอนนี้เพิ่นก็กำลังโฮมลูกพระแน่ อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาแน่ขึ้นไปถากไปถางเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปถากไปถางถางหมอใดถางหมองอ่าเฮ็ดกระต๊อบของปู่ดำอยู่เพิ่นต้องการอยากไปอยู่ภาวนาอ่าอยู่เทิงหม่องพ่อเพิ่นมันเป็นผู้นี่พี่น้อง อ่ามันเป็นผู้มันเป็นผู้สูงพี่น้องอันนี้คือหม่องเพิ่นอยู่เด้อนี่เพิ่นพากันถางกันถากเพิ่นพากันเฮ็ดเพราะว่าปู่ดำเพิ่นอยากมาอยู่จังซี่ อ่าเพิ่นอยากไปขึ้นภาวนาอยู่เทิงผู้เทิงผาของเพิ่นพุ่นอยู่เทิงผู้เทิงผาของเพิ่นพุ่นเพิ่นก็เลยได้ ขอแห้งจะตุปัจจัยน้ำศรัทธาญาติโยมอ่าผู้ที่เพิ่นโชคดีน้ำแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ไปถวายก็ได้โฮมซื้อหันซื้อนี้ผู้ลังคนถือเลขแรกอะเอาของมาถวายบ่ว่าสิเป็นอิฐหินปูนทรายพี่น้องหนึ่งกำลังอ่าหนึ่งบุญหนึ่งพลากุศลอันนี้ก็กำลังขาดอยู่เนาะพี่น้องเนาะขาดหลายอันหลายสิ่งหลายอันหลายพันหลายอย่างอยู่ กำลังเฮ็ดกะกุฏิให้นั่นมอมอยู่เด้ออีพ่อว่าซั่นว่าน่ะมอมบ่อยากอยู่ทั้งล่าง อยากไปอยู่ทั้งเทิงอยากไปนั่งภาวนาอยู่เทิงเทิงบุญเพิ่นว่าเนาะอยู่ใกล้กับปู่ดำมาพุ่นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยส่งภาพมาให้พ่อเบิ่ง อ่าส่งภาพมาให้พ่อเบิ่งปู่นาคกะโอ้ยอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อลูกเอ้ย อ่าบวชอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะสิบพรรษาแล้วสิบกว่าพรรษาแล้วอันนี้คือศรัทธาญาติโยมเอายามาให้ เอายามาให้ปู่ดำสิขึ้นไปมุงหลังคายังขาดอีกหลายอยู่พี่น้องเนาะบ่สิเป็นฟืนเป็นไฟเข้าไปอ่าสิ่งของต่างๆนั่นละให้ไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อไปมองใดไปที่วัดป่าภูตะวัน อ่าบ้านกกเกี้ยง ตำบลผาบิ่ง อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องตั้ง จี พี เอส ไปมันสิฮอดวัดกักรถพี่น้อง วัดสมว่าวัดป่าภูตะวันพี่น้องสมว่าวัดป่าภูตะวัน ปู่นาคไปเทื่อนึงแล้วแต่ว่าลูกพาลูกชายว่าวันที่ห้าที่หกสิลงมาหาอีพ่อพี่ละเพิ่นว่าเอ้ยกะโอ้ยจะมันดีใจแล้วลูกเต้าสิลงมาเล่นน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มองเพิ่นสิอยู่นี่เพิ่นกำลังสิเปลี่ยนออกพี่น้อง อ่าสิมุ่งหญ้ามุ่งแป้มุ่งนั่นมุ่งนี่เฮ็ดอีหยังไม่หลายอะสิ่งหลายอย่างหลายอันพันอย่างอยู่พี่น้อง ให้พี่น้องไปเบิ่งเด้อหนึ่งกำลังแรงใจอ่าหนึ่งกำลังศรัทธาโอ้ยเว้าปั่นหมอลำเว้าปั่นนี่ก็ได้ผู้นาคก็ได้อ่าจังซี่แหละ <laughs> อ่าหนึ่งศรัทธาเพิ่นว่าบุญบุญนี่อ่าบ่มีไผปั่นแจกบ่หอนแยกออกได้คือจังแม่พากลางเนาะอ่าคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มบ่หันไปอิ่มท้องเขาพุ่นผู้บ่กิน บุญ เกิดจากการกระทำ บุญเกิดจากการกระทำที่แท้จริงที่ออกจากใจพี่น้อง คือโบราณเพิ่นว่าไว้คือปู่นาคจะมักเว้าให้ลูกศิษย์ลูกหาตลอดว่า บุญบ่มีขายเด้อลูกเด้อ บุญบ่มีขาย ใครอยากได้ให้พากันเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาไว้สะสมเสบียงบุญไว้ ตายไปเฮาสิบ่ได้อึดบ่ได้อยากบ่ได้บ่ได้ยากผู้ใดสร้างขุดน้ำบ่อก่อศาลาสร้างโบสถ์สร้างสิมเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องตายไปเฮาก็บ่อึดหม่องอยู่ อ่าท่านเข้าท่านน้ำก็บ่อึดได้อยู่ได้กิน บ่ได้หิวบ่ได้หอยก็ซุมบ่เข้าทัดฟังธรรมบ่ท่านจักเทื่อ อ่าวัดบ่เข้าพระเจ้าบ่นบซุมบ่นั่นโอ้ยตายไปลำบากพี่น้องเนาะอ่าคือปู่นาคพาพี่น้องป้องไปเฮ็ด เฮ็ดแล้วขึ้นไปเบิ่งหม่องของเจ้าของอยู่โอ้ยคันเว้าไปแล้วก็สิว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าวัดป่าพุทธวันเลขปู่ดำมาแล้วเข้าทุกงวดพี่น้องอ่างวดนี้ก็เป็นงวดของประจำวันที่สิบหก อ่าเดือนธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้พี่ให้น้องให้ลุงให้ป้าเฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อว่าสิ่งที่ปู่นาคนำเสนอนี่มากบ่ขันมากกะจัดขัดกะพานเนาะพี่น้องเนาะซึ่งปู่ดำเพิ่นก็เข้ามาทุกงวดทุกงวดสามงวดต่อกันมานี่ปู่นาคนั่งจำได้อยู่ ปู่นาคเป็นคนทำคลิปคนเดียวเพิ่นบ่เคยให้คลิปผู้อื่น เพิ่นบ่เคยให้ผู้อื่นเฮ็ดจักเทื่อให้แต่ปู่นาคเป็นผู้เฮ็ดผู้เดียวเพราะว่าเพิ่นเป็นพระลูกชาย อ่าผู้อื่นเอาไปแล้วย่านไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนเดี๋ยวก็สิว่าไปหาตัวเอาเงินแล้วไปสร้างวัดสร้างวาเอาเงินเข้ากระเป๋าเจ้าของมันเป็นบาปเป็นกรรมบ่คือจังพอ อ่าเพราะว่าคำไหนคำนั้นบ่ต้องโอนมาหาปู่นาคเด้ออ่าคำนั้นถือเลขถือเบอร์นั้นเพิ่นกลับไปที่วัดอ่าป่าภูตะวันบ้านกกเกี้ยงตำบลผาวิ่งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยโลด พี่น้องก็ต้องมาหาปู่นาคหรือคันไปบ่ถึงอีหลีโทรมาหาปู่นาคก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ปู่นาคศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ แปด แปด ห้า เจ็ด สอง เก้า สาม หก สองเนาะพี่น้องเนาะปู่นาคสิบอกเส้นทาง อาจสิเป็นสะพานบุญให้พี่น้องอันนี้เพิ่นกำลังลื้อออกพี่น้องกำลังสิตบแต่งไม้เฮ็ดไม้เบิดพี่น้องอ่าเพราะว่าปู่เพิ่นสิมาอยู่นี่ อาจสิขึ้นมาอยู่สิขึ้นภาวนา อ่าให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้นั่งภาวนาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลหนึ่งลมหายใจอ่าหนึ่งลมหายใจหนึ่งบุญบาทหนึ่งสลึงหนึ่งอ่าถือว่าเป็นบุญบุญกุศล อ่าสำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับป้าสำหรับลุงผู้เฮาต้องการที่อยากจะทำบุญจริงๆพี่น้องอยากจะทำบุญจริงๆนะพี่น้องเด้อ อันนี้ทำให้เห็นเห็นพี่น้อง ว่ามันเอาเงินอะไรไปหาเล่นแซวสะอยู่น้ำผู้แสวผู้สาวพุ่น อ่าลองแพ้ไปหากินเนื้อย่างที่พุ่นก็มี อ่ามันมีหลายอย่างมีหลายสิ่งพี่น้องปู่นาคเห็นมาเบิดจนปู่นาคว่าไปเหยียบวัดเหยียบไว้ก็มีผู้ลังมอง อ่าเป็นอย่างเพราะว่าปู่นาคนี่ คันไปเบิ่งเทื่อนึงแล้วบ่เขาท่าพระบ่เขาท่าบ่เป็นตาแล้วปู่นาคบ่ไปเหยียบแล้วตัว เพราะเป็นอย่างที่มันขีนทำ อ่ามันขีนทำขนาดเฮาเป็นยอดโยมเป็นโยมเฮายังรักษาศีลอ่ารักษาศีลภาวนาให้ได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นเป็นพระอันนี้ปู่นาคก็บ่อยากเว้านะพี่น้องเนาะเอาบัดนี้เฮาก็มาเบิ่ง เอาบัดนี้เฮาก็ เข้ามาเบิ่ง อ่าทั้งตัวเลขตัวเบอร์ของ อ่าหลวงปู่ดำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจัดมาให้สองชุดพี่น้องชุดล่างและชุดรวมบนล่างนำอันนี้คือชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อชุดประจำวันที่สิบหกเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะพี่น้องเนาะเน้นชุดล่าง สี่สิบ วงกลมไว้ให้พร้อม อ่า สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะพี่น้องเด้ออันนี้ชุดล่างพี่น้อง สี่สิบ สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะพี่น้อง อ่าผู้ใดมากกะจัดขัดกะพานเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือชุดล่างของอ่าหลวงปู่ดำวัดป่าภูตะวันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นสิมีชุดร่วมมาให้นะพี่น้องมีชุดร่วมมาให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงให้นำ เอ่ออันนี้คือชุดร่วมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งเอาครับมีตัวใดได้มีศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ตัววงกลมไว้คือสาม ห้า เจ็ดนะพี่น้องเด้อเอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วผู้นากะให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาเขาว่าอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้ผู้นางเนี่ยเด้ออ่าสำหรับสุดท้ายแล้วก็ขอให้พี่น้องผู้ไปทั้งหลายเฮาจงมีอายุวันนาสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งแง่ใดก็ได้สมความมุ่งปรารถนา คิดเงินได้เงินคิดทองให้ได้ทองได้สุขภาพร่ำรวยร่ำรวยเบิดเปิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้ออาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ